สวัสดีจ้า ยินดีต้อน
รับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้มีเมนูง่ายๆก้อยข้าวปุ้นใส่น้ำปลาแดกพี่น้องอื้อพี่น้องมาบ่ต้องเว้าอิหยังกันหลายพี่น้อง มาซดคำใหญ่ๆแซ่บๆนำกันจ้ะ ผักแกล้มก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง เป็นผักขาพี่น้องเอ้ย ยอดอ่อนๆ มาพี่น้อง มาซิม
อืมพี่น้องเอ๋ย อีกจะค้ำกันนะ นัวคักพี่น้อง ข้าวปุ้นใส่น้ำปลาร้าพี่น้องยั่วๆอืมผู้เจ้าว่า พูดอะเส้นข้าวปุ้น เหนียวนุ่ม แซ่บแห้งเด้อพี่น้อง กินกับผักขา มาพี่น้องมามากิน
นำกัน
สาน้ำอีกนะพี่น้อง อืมแซ่บหลาย อืมพี่น้องเดี๋ยวจะเข้ามาเฮ้ย
แล้วก็แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อลองไปเฮ็ดเบิ่ง ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก
แซ่บคักล่ะพี่น้องจ๋า มามามา ตอดเขามาไกลๆพี่น้อง
มากินนำกัน
แซ่บ เบิ้งพี่น้องข้าวปุ้น
เส้นน้อยๆพี่น้องโอ้ย ถืกน้ำปลาร้านัวๆแซ่บหลาย